วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2568 อากาศที่วัดท่าขนุนอยู่ที่ 16 องศาเซลเซียส กระผมอาตมาภาพเจริญพระกรรมฐานและทำวัดเช้าแล้วไม่ได้ออกบิณฑบาต เนื่องเพราะว่าต้องเดินทางเข้ากรุงเทพ ไปร่วมการประชุมคณะกรรมการโครงการสืบสานต่อยอดนักเรียนทุนเล่าเรียนหลวง ซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการที่ดูแล้วค่อนข้างจะประหลาดมาก เนื่องเพราะว่าคณะกรรมการชุดนี้มีสมเด็จพระราชาคณะ6รูป รองสมเด็จพระราชาคณะอีกเกือบ10รูป บรรดาเจ้าคุณชั้นธรรมชั้นเทพอีกมาก แล้วอยู่ๆก็มีพระครูวิลาศกาญจนธรรมโผล่ขึ้นมาหนึ่งรูป ทำให้รู้สึกแปลกแยกเหมือนอย่างกับเอานกกระยางไปไว้ในฝูงไก่ มองไปอย่างไรคนอื่นเขาก็เห็นกัน แต่ยังดีที่ว่ากรรมการท่านอื่นๆนั้นส่วนใหญ่ก็คุ้นเคยกันอยู่แล้ว เมื่อเดินทางไปถึงหอประชุมสิริภักดีธรรมวัดประยุรวงศาวาส จึงได้กราบทักทายพูดคุยกับบรรดาพระมหาเถระคณะกรรมการ โดยเฉพาะหลวงพ่อวัดศรีสุดาราม ซึ่งชวนคุยกันไม่เลิก เนื่องเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าได้พบท่านก็คืองานปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆ แต่ว่างานนี้เป็นการประชุม แล้วโดยเฉพาะก็นั่งไม่ห่างกัน เพราะว่าท่านอยู่แถวหน้ากระผมอยู่แถวหลัง ท่านแค่จับเก้าอี้ตะแคงข้างก็หันมาคุยกันอย่างออกรสชาติทีเดียว การประชุมครั้งนี้เกิดจากโครงการทุนเล่าเรียนหลวงของคณะสงฆ์ไทย ซึ่งกระผมอาตมาภาพมีบทบาทในการหาทุนเข้าสมทบกองทุนนี้มาหลายปีแล้ว โดยเฉพาะญาติโยมทางด้านอำเภอทองผาภูมิ ซึ่งชุมชนต่างๆร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการทอดผ้าป่าสมทบกองทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับคณะสงฆ์ไทยมาหลายปี ปีที่แล้วทางด้านคณะกรรมการมีความเห็นว่าเป็นปีสำคัญ ก็คือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุ 72 พรรษา จึงให้บรรดานักเรียนทุนต่างๆได้สำแดงฝีมือและศักยภาพว่า เมื่อรับเอาทุนไปศึกษาเล่าเรียนจนจบแล้วทำอะไรเป็นกันบ้าง ท้ายที่สุดก็ปรึกษาหารือกันในการจัดแสดงพระธรรมเทศนาสี่ภาค ซึ่งท้ายที่สุดก็มาปิดโครงการกันที่ภาคกลาง ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างใหญ่หลวง เนื่องเพราะว่าภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ก็ตาม ล้วนแล้วแต่มีคนเข้าร่วมงานกันหลายพันคน เมื่อมาจัดปิดโครงการที่ภาคกลางศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ผู้คนตลอดจนกระทั่งพระภิกษุสงฆ์ก็ประเดประดังเข้าไปร่วมหมื่นคน จึงเกิดแนวคิดกันขึ้นมาว่าแล้วปี 73 พรรษาจะทำอะไรกัน เนื่องเพราะว่าโครงการทุนเล่าเรียนหลวงนั้น มีทั้งการฝึกอบรมนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวง มีการอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวง มีการอบรมพระธรรมกถิกาจารย์ซึ่งจริงๆก็คือนักเทศน์ แต่ว่าเป็นสายธรรมยุต มีทั้งกองทุนสามเณรเล่าเรียนหลวง ตลอดจนกระทั่งโครงการต่างๆอีกมาก จึงต้องมาประชุมปรึกษาหารือกันว่าแนวทางในการจัดงานจะออกไปอย่างไร อันดับแรกเลยสถานที่มุ่งไปที่พุทธมณฑล ซึ่งเป็นศูนย์รวมพระพุทธศาสนาของเรา โครงการต่างๆที่จะจัดก็ปรึกษาหารือกัน ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและมหามกุฏราชวิทยาลัยก็ตาม และบรรดาโครงการต่างๆได้ปรึกษาหารือกันว่าเราจะจัดในลักษณะแสดงสัมฤทธิผลว่าดำเนินโครงการไปแล้ว ผู้ที่ได้รับทุนไปนั้นได้รับอะไรบ้างที่เป็นรูปธรรมที่สุด แล้วก็จะมีการจัดทั้งนิทรรศการ การปฏิบัติธรรม การแสดงพระธรรมเทศนา ไม่ว่าจะเป็นการเทศสามธรรมาสหรือว่าการเทศมหาชาติก็ดี แม้กระทั่งโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าและโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขตามหลักห้าสอก็ตาม ก็จะแห่กันไปร่วมงานเพื่อที่จะให้ยิ่งใหญ่สมกับพระเกียรติยศ ซึ่งในหลวงจะเจริญพระชนมายุ 73 พรรษา การประชุมวันนี้มีการตกลงตั้งคณะอนุกรรมการเพิ่มเติมขึ้นมา เพื่อที่จะช่วยกันดำเนินงานด้านต่างๆให้เสร็จสิ้นลงไปโดยเรียบร้อยและอลังการ กระผมอาตมภาพคิดว่าตัวเองรอดแล้ว ปรากฏว่าคณะอนุกรรมการกับโดนกรรมการทั้งหมดร่วมกันเสนอว่า ให้พระครูวิลาศกาญจนธรรมเป็นอนุกรรมการฝ่ายสำนักปฏิบัติธรรมด้วย ท่านจะได้ควบคุมดูแลประสานงานทางด้านนั้น กระผมอาตมภาพที่คิดว่าตนเองลอยตัวแล้ว กลายเป็นว่าลอยเพราะคนอื่นยัดงานให้ กลายเป็นอะไรที่รู้สึกหัวเราะมิได้ร่ำไห้มิออกตามสำนวนของโกเล้ง เพียงแต่ว่าเมื่อปิดการประชุมแล้วกระผมอาตมภาพก็ถวายเงินสมทบกองทุนเผยแผ่พระพุทธศาสนาอีก 200,000 บาท ซึ่งกองทุนนี้จะว่าไปแล้วก็เกิดขึ้นเพราะกระผมอาตมภาพเอง เห็นว่าท่านเจ้าคุณอาจารย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พระพรหมบัณฑิต ท่านเป็นประธานกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติ แต่ว่าเงินทองในการจะเผยแผ่นั้นก็น้อยเหลือเกิน จึงได้หาปัจจัย1 ล้านบาทถวายให้กับท่านเพื่อทำงานนี้ ปรากฏว่าท่านเอาไปตั้งเป็นกองทุนเสียนี่ กระผมอาตมาภาพก็เลยกลายเป็นกรรมการกองทุนตัวเล็กจิ๋วอีกตามเคย เนื่องเพราะว่ามีแต่บรรดามเหสักโขทั้งฝ่ายพระและฆราวาสเป็นกรรมการ แล้วก็มีพระครูบ้านนอกสุดกู่ปลายตะโกนท่านหนึ่งเป็นกรรมการอยู่ด้วย ในเมื่อตั้งเป็นกองทุนแล้วก็มีการถวายปัจจัยสมทบเรื่อยๆมา และได้ใช้ในงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่างๆอย่างคุ้มค่า ต้องขออนุโมทนาญาติโยมทั้งหลายที่ร่วมทำบุญกับทางเว็บไซต์วัดท่าขนุน หรือว่าท่านที่ได้บูชาวัตถุมงคล ไม่ว่าจะในเว็บไซต์วัดท่าขนุนก็ดีในเว็บเพจกิบจังพลังเวทก็ตาม ขอให้ทราบว่าปัจจัยของท่านทั้งหลายนั้นกระผมอาตมาภาพใช้งานคุ้มค่ามาก ส่วนใหญ่ก็ใช้ในลักษณะเกินกว่าที่ท่านทั้งหลายได้ทำไป เมื่อ2 วันก่อนก็เพิ่งจะซื้อเช็คเงินสด เพื่อไปเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสร้างอาคารเรียนโรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากญาติโยมทั้งหลายมาเป็นจำนวนเงิน 1,325,000 บาท ในส่วนนี้ต้องบอกว่า กระผมอาตมาภาพเป็นคนทำงานแบบมีวันนี้วันเดียว ไม่คิดจะสะสมปัจจัยเงินทองเอาไว้สำหรับผู้อื่น นอกจากว่าถ้างานต่างๆที่ทำอยู่จบสิ้นแล้ว ก็จะหาปัจจัยเข้ากองทุนต่างๆของวัดท่าขนุน ตลอดจนกระทั่งช่วยเหลืองานของพระพุทธศาสนาในด้านอื่นๆอย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นมาโดยตลอด การที่เราทำงานแบบไม่มีวันพรุ่งนี้ จึงไม่คิดว่าจะต้องเก็บเงินทองเอาไว้ใช้ในเรื่องอื่น ส่วนใหญ่มาเท่าไรก็ไปเท่านั้น หรือว่ามาเท่าไรก็ไปมากกว่านั้น แต่ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง ว่าเงินทองช่างไหลมาเทมาไม่ขาดมือเสียที แม้กระทั่งช่วงตรุษจีนที่ผ่านมา ก็ได้รับเงินของขวัญหรือที่เรียกเป็นภาษาแต้จิ๋วว่าแต๊เอีย มาเป็นจำนวนมากทีเดียว จึงได้มีปัจจัยที่มาถวายสมทบกองทุนเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาตินี้ และอีกไม่กี่วันก็จะสนับสนุนโครงการอบรมบาลีก่อนสอบอีกด้วย ในเมื่อเป็นเช่นนั้นท่านทั้งหลายก็สบายใจได้ว่ากระผมอาตมาภาพเป็นคนใช้เงินเป็น ในเมื่อใช้เงินเป็นมีมาเท่าไรใช้หมดเท่านั้น ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ายังจะมีชีวิตอยู่ใช้ได้อีกเท่าไหร่ เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าเท่าที่เคยดูด้วยอตีตังสยาน ชาติก่อนๆนั้นกระผมอาตมาภาพอายุยืนที่สุดก็แค่50 ปีเศษ ส่วนใหญ่30 กว่า40 ปีก็ตายเสียแล้ว และที่ตายตั้งแต่เด็กๆก็อีกนับชาติไม่ถ้วน เหตุก็เพราะว่าเศษกรรมปาณาติบาตจากการที่เกิดมาแล้วก็เป็นทหารทุกชาติ รบราฆ่าฟันผู้อื่นเอาไว้มาก ทำให้เศษกรรมบันดาลให้ต้องอายุสั้นพันตายอยู่เสมอ มาชาตินี้โดนลากยาวมา66 ปีก็ยังสงสัยอยู่ว่าเป็นเพราะอะไร เหมือนอย่างกับว่าจะเป็นชาติที่ใช้งานให้คุ้มค่าหรืออย่างไรก็ไม่ทราบ แต่ก็ยังคงทำตนแบบคนที่มีวันนี้วันเดียวเท่านั้น ถ้าหากว่ามรณภาพลงไปก่อนก็ไม่ห่วงใยอะไร เพราะว่างานทอดผ้าป่าสร้างอาคารเรียนโรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัยนั้น กระผมอาตมาภาพซื้อเช็คเงินสดเอาไว้แล้ว ผู้อื่นสามารถนำไปมอบให้กับทางโรงเรียนแทนกระผมอาตมาภาพได้ ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายทำใจเอาไว้ในลักษณะนี้ได้ จะเป็นคนที่เบากายเบาใจมีห่วงน้อยมีทุกข์น้อย เพราะว่าไม่ได้แบกอะไรเกินไปกว่าวันนี้ ซึ่งท่านทั้งหลายลองพยายามดูว่าจะทำใจตามที่กระผมอาตมาภาพนี้ว่าไปแล้วได้หรือไม่ ถ้าหากว่าสามารถทำได้ก็ต้องขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง ว่าโอกาสที่ท่านทั้งหลายจะหลุดพ้นจากกองทุกข์เข้าสู่พระนิพพานก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้